สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์นะครับก็วันนี้ใส่ชุดขาวหน่อยนะครับพอดีจะไปวัดนะครับก็แวะอัดคลิปก่อนนะครับ ในดวงชะตานะครับในคลิปนี้ในการพยากรณ์ดวงชะตาในคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงพระราหูโคจรย้ายราศี นะครับ ว่าดวงชะตาของท่านที่ลัคนาราศีตุลนะครับท่านที่เกิดราศีตุลนี้ เมื่อพระราหูยกย้ายออกไปจากเรือนการงานของท่านนะครับหรือยกย้ายจากกลุ่มดาวที่เป็นรูปปูเข้าสู่กลุ่มดาวที่เป็นหมวดหมู่ที่เป็นลักษณะคนคู่หรือฝาแฝดดวงชะตาท่านจะเปลี่ยนไปในทิศทางเช่นไรนะครับ พระราหูเนี่ยได้โคจรอยู่ในภพที่ นับจากลัคนาไป10ราศีเขาเรียกว่าภพกัมมะของท่าน อยู่มาทำมุมได้ลักษณะของจตุโกณกับลัคนาของท่านนะครับหรือเป็น4ทีนี้เมื่อราหูยกย้ายเข้าไปสู่ภพสุภะนะครับคันลองต่างๆในวิถีชีวิตของท่าน ท่านที่เป็นวัย ทำงานนะครับกิจกรรมทางการงานจะดีขึ้น บางท่านการงานที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ ไม่ค่อย work เลยนะครับมีเหตุให้มีปัญหามีเรื่องราวให้เดือดร้อนในนิติกรรมที่เป็นงานหรือทำอะไรต่างๆทางการงานแล้วลุ่มๆดอนๆหรือพอมันมีเหตุให้ได้ทำได้เป็นอาจจะมีเหตุการณ์จัดฉากให้มีปัญหา เล็กๆน้อยๆหรือมีปัญหา คาราคาซังอยู่บ้างเมื่อราหูยกย้ายออกจากเรือนการงานทิศทางทางการงานจะเริ่ม เกิดสิ่งใหม่ที่ดีต่อชะตา นะครับเนื่องจาก เมื่อราหูยกย้ายเข้าสู่ภพสุภะ ราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับปุตตะสุภะนะครับทีนี้ การครอบงำของพระราหูที่อยู่ในเรือนการงานก็จะลดน้อยถอยลงไปแล้วก็บางเบาลงไปนะครับท่านก็จะได้กระแสของดาวกุศล ส่งกำลังถึงลัคนาของท่านอย่าง เต็มกำลังนะครับ ดังนั้นแล้วคันลองต่างๆทางการงานจะมีวิถีเข้าสู่คันลองที่ดีขึ้น แน่นอนสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีตุลนะครับทีนี้เมื่อราหูยกเข้าสู่ภพสุภะของท่าน ท่านที่อยู่ต่างประเทศ อยู่แดนไกล หรือทำธุรกิจออนไลน์ นะธุรกิจ ที่มีการเดินทางบ่อยๆธุรกิจไม่มีหน้าร้านย่อมเกิดสิ่งที่ดีในชะตานะครับเมื่อราหูอยู่จุดสุภะราหูคือมายาธุรกิจออนไลน์ทุกรูปแบบนะครับย่อมเกิดสิ่งที่ดีต่อชะตาท่านนะครับเมื่อราหูอยู่ในตำแหน่งที่ดีมาก นะแต่ว่า ดวงชะตาของท่านเนี่ย เมื่อราหูโคจรเข้าภพสุภะ ก็ถูกพระเสาร์เล็งนะครับเข้าเกณฑ์โชคเทวฤทธิ์ในชะตาโบราณอาจารย์เขาขีดเขียนไว้ว่า เมื่อพระราหูจรต้ององค์พระเสารา พระสุริยาต้องคูเป็นคู่คงเกิดโชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์ดาวเสาร์กับพระราหูเป็นดาวคู่เม็ดใหญ่นะครับท่านก็จะเกิดโชคในเรือนชะตาเหล่านั้น ท่านที่ มีบุตรมีบริวารอยู่ในวัยทำงาน เขาก็จะเกื้อกูลท่านได้หรือช่วยเหลือในกิจกรรมทางการงานของท่านได้อาจจะมีเหตุการณ์ให้ได้โชคจากบุตรบริวารช่วยเหลือกิจการงานหรือเขาเอาจิตเอาใจมาผูกพันกับเรามากขึ้นหรือมีโอกาสที่เขาจะหยิบยื่นโอนเงินนะโอนนู่นโอนนี่มาให้หรือซื้อของมีค่าทางจิตใจมาให้เรานะครับด้วยความที่ลูกไปจูจุดสุภะต่อชะตา นะครับ ถ้าท่านใดที่มีบุตรบริวารบุตรบริวารก็จะนำความเจริญรุ่งเรืองมาให้ ในครรลองชีวิตเช่นถ้ามีลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาเขาจะสร้างความ ก้าวหน้าให้กับเราเขาจะเอาใจใส่กับงานมากขึ้น นะครับเขาจะดีขึ้นนะครับจะเป็นลักษณะนั้น ทีนี้ดาวพระ ราหูเนี่ยโคจรเข้าเรือนพุธในราศีเมถุนก็มีข้อเสียอยู่บ้างเนื่องจากเป็นดาวคู่ศัตรู นะ ในความหมายชะตาตรงนี้วัยเรียนวัยศึกษามีโอกาสศึกษาองค์ความรู้ใหม่ๆเกิดนวัตกรรมใหม่ๆเกิดองค์ความรู้ใหม่ในกิจกรรมที่เรียน นะวัย เรียนเนี่ย ในบางครั้งมันจะมีปัญหาในเรื่องราวของเนื่องจากดาวเสาร์โคจรทับเรือนสหัชชะอยู่ นะครับราหูก็เล็งเข้ามาที่เรือนสหัชชะ มีโอกาสเจอเพื่อนที่ไม่ดีชักจูงชักชวนก่อให้เกิดความเสียหายในครรลองชีวิตเนื่องจากราหูคือมายา อาจจะมีมิตรที่เข้ามา แล้วเราคิดว่าเขาดีจริงอาจจะถูกชักชวนก่อให้เกิดความเสียหายเห็นกงจักรเป็นดอกบัวต้องระวังกรอบความคิดและการกระทำให้ดีนะครับอันนี้เราดูมุมเดียวนะครับดูมุมพระราหูมุมเดียวดวงชะตาด้านอื่นๆในมุมที่ดีของท่านก็ยังมีผมได้พยากรณ์ไปแล้วในช่วง ประมาณ เมื่อธันวาปี2561ไปแล้วนะครับท่านที่เกิดลัคนาราศีตุลถ้ายังไม่ได้ฟังก็กลับไปฟังได้นะครับแต่นี่ผมพยากรณ์ในมุมของที่ว่าพระราหูย้ายจะมีผลกระทบต่อชีวิตท่านอย่างไร เมื่อราหูเข้าเรือนพุธเล็งเข้าเรือนสหัชชะ เรือนสหัชชะจะมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับมีโอกาสมีการค้าการขายบางท่านมีบุตรบริวาร มีการลงทุนกับลูกหรือทำอะไรกับลูก ย่อมมีครรลองต่างๆที่ดีขึ้น ในทางการงาน บางท่านมีคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา ย่อมเกิดโชคจากเขา นะครับมีลูกค้ามีคู่ค้า ในดวงชะตาของท่านนะครับ เมื่อราหูโคจรเข้าเรือนพุธพุธอันธพาลวิวาทราหู เป็นช่วงที่ ต้องระวังมีปากเสียงกับ คนอ่อนกว่าอยู่บ้าง มีเหตุขัดแย้งให้มีปากเสียงกันบางทีบางคนมีลูกลูกก็ บางทีใช้พระเดชมากไม่ใช้พระคุณนะใช้อำนาจในการสั่งการหรืออำนาจหรือเอาแต่ใจเราอาจจะถูกสวนกลับเถียงกลับลูกจะแข็งมากบริวารในบางท่านมีบุตรบริวารเป็นหัวหน้าผู้บังคับบัญชาต้องยอมบุตร ต้องเป็นลักษณะที่ยอมเขาบ้างนะครับหรือว่าเห็นอกเห็นใจเขาบ้าง ใช้วิถีของการ บัญชาเป็นลักษณะของการใช้พระคุณเป็นหลักจะใช้พระเดชจะบริหารจัดการได้ยากนะครับ ฉะนั้นท่านที่ อยากได้ลูกน้องอยากได้ผู้บังคับบัญชาใหม่มีโอกาสได้ในปีพุทธศักราช 2562 เช่นจะทำร้านอาหารจะทำกิจการงานอะไรใหม่ๆมีโอกาสบุกเบิกเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแน่นอนในปีพุทธศักราช 2562 หรือต่อเติมปรับปรุงจากกิจกรรมเดิมๆให้มันดีขึ้นบางท่านได้งานใหม่ไปเลย เมื่อราหูย้าย แต่ถ้าเมื่อราหูย้ายออกไปแล้วงานมันยังเป็นตัวเก่า แล้วมันดีขึ้น ก็ถือว่างานนั้น ก็จะส่งผลดี ในครรลองชีวิตของท่านยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านที่เกิดลัคนาราศีธนูมีโอกาสได้หลักทรัพย์ได้บ้านได้รถ ได้โชคจากบุตรได้โชคจากการเสี่ยงเนื่องจากปุตตะแปลว่าการเสี่ยงโชค นะครับ บางท่านมีลูกค้าคู่ค้าต้องระวังมีปัญหา กับเขามีปากเสียงกับเขาอยู่บ้างนะครับมีเรื่องจุกจิกใจกับบุตรบริวารบ้างแต่ว่าก็มีโชคจากเขามีหลายมุมในชะตาเนื่องจากดาวพระราหูโคจรในเรือนพุธนะครับมีโอกาสมีปากเสียงกับคนอายุน้อยกว่าคนอ่อนกว่า มีปากเสียงมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานอยู่บ้างเนื่องจากราหูเล็งเข้าไปเรือนสหัชชะ บางท่านมีอาจโอกาสเดินทางระยะสั้นๆเดินทางไกลระยะสั้นๆเกิดขึ้น นะครับ นะบางท่านได้ มิตรใหม่ได้คู่ค้าใหม่ได้สังคมใหม่ได้เครือข่ายใหม่เกิดขึ้นในชะตาก็ดูให้ดีใครมาดีใครมาร้ายต้องระวังกรอบความคิดไปเชื่อคนพาลได้ง่ายนะครับ นะ บางทีมีเรื่องจุกจิกใจทางในเรื่องของกับเพื่อนร่วมงานอาจจะบ่อยขึ้นมีคนทิ่มแทงอยู่ลับๆก็จะเจอทั้งมิตรดีทั้งมิตรลวงแต่ราหูเล็ง มีโอกาสเจอมิตรลวงสูงมากในชะตาท่านเองนะครับ ฉะนั้นท่านที่เกิดลัคนาราศี ธนูมีโอกาสเมื่อราหูย้ายเข้าไปเล็งพระเสาร์มีโอกาสตั้งหลักปักฐาน สร้างความมั่นคงในชีวิตเจอสิ่งใหม่ให้ชะตาเจอวิถีของชะตาใหม่ๆนะครับเกิดขึ้นแน่นอนในปีพุทธศักราช 2562 นี้นะครับท่านที่เกิดราศีตุลก็ จะต้อง นำหลักอิทธิบาท4นะครับมาเกื้อกูลหนุนนำ ในวิถี ของชีวิตท่านนะ ยึดเป็นที่พึ่งทางจิตนะฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสารักในสิ่งที่ทำ ขยันตั้งใจแล้วก็ไตร่ตรองในสิ่งที่ทำการวิมังสานี่สำคัญมากนะครับต้องวิมังสาชีวิตเนื่องจากพฤหัสบดี นำหน้าชะตาอยู่นะครับมีโอกาสเจอผู้มีองค์ความรู้จริง ผู้รู้หลักวิชาจริง เจอบัณฑิต นะก็ต้องดูให้ดีมีทั้งคนร้ายคนดีปนเปไปนะครับแต่ราหูเล็งมาระวังเจอกลลวงของเพื่อนหรือสังคมในกลุ่มคนที่ไม่ดี เข้ามาลวงได้ง่ายนะครับชักชวนไปทำให้เกิดความเสียหายในชีวิตนะครับต้องเลือกคบให้ดีระวังไปบูชาคนที่ไม่ควรบูชาด้วย นะครับเครือข่ายสังคมต่างๆมีโอกาสเจอเครือข่ายใหม่ เมื่อราหูโคจรเข้าภพสุภะสุภะแปลว่าการศึกษาการต่างประเทศ การเรียนรู้ศาสตร์วิชาใหม่ๆแล้วก็สุภะแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านต้องดูแลให้ดีนะครับระวังขาดการดูแลหรือ ไม่ได้ดูแลใส่ใจเท่าที่ควรและก็มีโอกาสเรียนรู้นวัตกรรมใหม่ๆองค์ความรู้ใหม่ๆหน้างานใหม่ๆจ็อบใหม่ๆหรือไปต่อยอดพัฒนาองค์ความรู้ต่างๆให้มีวิถีของจิตวิญญาณที่สูงขึ้นก็ได้ท่านที่เกิดราศี ตุลในปีพุทธศักราช 2562 วันนี้กับผมชัยเสริฐกิ่งเพชรนะครับก็มีเพียงเท่านี้ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามกดคำว่าติดตามอยู่มุมขวามือด้านล่างใต้คลิปให้ผมด้วยนะครับเป็นรูปกระดิ่ง จะได้ติดตามคลิปการทำนายของผมตลอดปีพุทธศักราช 2562 เป็นการพยากรณ์โดยรวมเป็นเพียงแนวโน้มเป็นการพยากรณ์เพื่อ คลายทุกข์ให้กับท่านที่ทุกข์นะครับ เมื่อรู้แนวโน้มดวงชะตาว่าจะดีเดือนหน้าแล้วนะเป็นการคลายทุกข์ผมก็จะได้อานิสงส์ไปด้วยท่าน ดวงดีอยู่เมื่อรู้ว่าดวงหน้าจะแย่ก็จะได้รู้ล่วงหน้าจะได้ไม่แย่มากนะผมก็จะได้อานิสงส์ไปด้วย นี่ท่านใดไม่กดถูกใจหรือยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์เมื่อเข้ามาฟังคลิปแล้วก็กดให้ผมด้วยนะครับผมจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงวันนี้สวัสดีครับ